อ่ะวันนี้เรามาดูการ
อาจารย์อาจารย์อะไร
มาดูการถ่ายทำของอาจารย์ร่มไม้ นะครับวันนี้
<laughs>
มาที่
ที่ไหน
งานสะพานหิน
โอ้
งานโอท็อป
งานอะไรงานลอยกระทง
โอท็อปงานตรงนี้ลอยกระทง
และและงานอะไรอีก
มันเป็นมันมีคอนเสิร์ตมีโอท็อป ถูกไหมครับเออตอนนี้อาจารย์ร่มไม้ก็กำลังเตรียมตัวจะ เดินทางเข้าไปในงาน แต่ตอนนี้อาจารย์ร่มไม้ก็กำลังหาหนวดหาเคราอยู่
รถติดยากมาก
ครับวันนี้ค่ำคืนนี้ ได้รับเกียรติมา
เดี๋ยวเราไปป่วนในงานกันนะพี่บีเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเราไป เดินตามร้านค้าเดินตามอะไรโอ้โห
ได้ได้มีโอกาสมา มาร่วมร่วมงานกับอาจารย์ร่มไม้
<laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่บีเด็กโคราชนะครับขอบคุณมากเลยคนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราเราเราไปป่วนกันในงานกับ อี พี ของเอ็ดดี้นะตามไปเที่ยวร้านเหล้ากันนะครับผม เดี๋ยวเราก็พยายาม วันนี้ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่หนวด
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องมือนะครับอาจารย์ร่มไม้นี่ ดึกแล้วครับดึกแล้ว
ปัญหามันอยู่ที่หนวดอย่างเดียวตอนนี้
ครับผม
ฮะ
อาจารย์ร่มไม้นี่คือใครตัวตนเป็นใครมาจากไหนยังไงครับ
อาจารย์ร่มไม้คือเป็น ครูศิลปะไงครูศิลปะที่แกอยู่ในป่าแกอายุเจ็ดสิบสองแกได้มีอายุยี่สิบเจ็ด แกอยู่ในป่าตลอดเลยพี่ โอ้คนนี้นี่ดังจะตายในโลก โซเชียล
แต่ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหมือนอยู่ในป่าแล้วนะครับแต่ background ด้านหลังก็คือในป่าแล้วนะครับเนี่ย
เหมือนแล้วเหรอ ขอบคุณด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม อาจารย์ลูกไม้เขาต้องมีอุปกรณ์ด้วยนี่
อ่ะเป็นอาจารย์ศิลปะแล้วทำไมมีกีตู้
กีตาร์
อ๋อกีตาร์
เขาเล่นกีตาร์ด้วยเขาเล่นกีตาร์ด้วย
เอาจริงเหรอครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเป็นห่วงกับหนวดผมเหลือเกินเนี่ย
พอเราคิดถึง
เดี๋ยว เป็นห่วงหนวด
คิดถึงหนุ่มอันดามุมจังเลยเนี่ย
หนุ่มอะไรนะ
โอ้โหหนุ่มอันดามัน
หนุ่มอันดามัน ไปเลยครับมา วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปป่วนในงานของลอยกระทงที่สะพานหินครับไปไปพี่บีตามมา เอาละครับตอนนี้ เดินเข้ามาถึงในงานนะครับเดี๋ยวเราจะไปร้านไหนก่อนตามมาตามมาไป เราเดินถึงมาถึงกลางใกล้ใกล้งานแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปป่วนในโดมนะครับว่าดูในโดมนี้เขาขายอะไรร้านไหนที่เข้าไปป่วนตามมาตามมา กับอาจารย์ร่มไม้ตาม ที่ผมเดินเข้ามาในโดมแล้วครับผมกับอาจารย์ลุ่มไม้นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะไปร้านไหน วันนี้ใส่รองเท้าแตะมานะฮะแต่อยากจะแน่ใส่รองเท้าแตะมา แต่ผมอยากจะได้รองเท้าสวยๆนะครับกลุ่มชื่อร้านอะไรฮะ กลุ่มคนรักรองเท้าแบน แบนแท้ พี่ไม่ได้รักเจ้า นางนกพร้าวนกพร้าวนกพร้าวมานี้พี่บ้าวเรา อยากได้รองเท้าอยากได้รองเท้า มาร้านนี้ร้านนี้อยากได้รองเท้าสวยๆและนางนกพร้าวเอ้ย ดนตรีไม่มีคำว่าถูกผิด ดนตรีคือจิตและวิญญาณใช่ไหมครับพี่บ้าวครับ
ใช่ครับ
น้องรองเท้ารองเท้าสวยๆและน้องเอ้ย ชื่อร้านอะไรพี่เบา
กลุ่มคนรักรองเท้าแบรนด์แท้
เปิดแมสก็ได้พี่เบาเออโควิดไม่มีแล้ว ร้านอะไรพี่เบา
กลุ่มคนรักรองเท้าแบรนด์แท้ second hand
กลุ่มคนรักรองเท้าวันนี้ใส่อีแตะมาละพี่เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาหมดจากนี้แล้วไปขายในต่อครับ
ไปตรังครับผม
ไปไหนครับ
จังหวัดตรังครับ
เอาขอเบอร์โทรด้วยนะฮะเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรร้านนี้ให้ด้วยครับเบอร์โทรร้านนี้เบอร์อะไรครับ
ครับผม ศูนย์แปดสี่ เก้าแปดสาม เก้าสองเก้าห้า
เอานะครับอยากได้รองเท้ามือสองสวยๆนะครับย้ำเบอร์โทรอีกทีนึงครับผม
สภาพดี ศูนย์แปดสี่ เก้าแปดสาม เก้าสองเก้าห้า
เดี๋ยวจบนี้ผมเอา Converse หนึ่งคู่กันแล้วกันไปต่อบนเวทีไปขอบคุณครับ พี่ไม่ได้ดักเจ้าโอ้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  ขอบคุณครับ
มาจริงนะมาจริง
พี่ไม่ได้ดักเจ้า
เปลี่ยนกัน
มีใครเธอมา รักเธอแล้วใจ ไม่เสีย มา ลูก ขึ้นมาใหม่ หัวใจเป็นแรง แค่ได้เป็นเรา แรงไปไม่มัว หมดในจอของเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงารักกันเลย ลูกหลาน เราและใช้หัว ในจอของเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา สวัสดีอาจารย์ลูกไม้ด้วยนะคะ
นี่
นี่เหรอ
นี่ คนดังในโซเชียลเลยนะ
มาจากไหนคะ
แกไปแอบแต่งตอนไหนวะเนี่ย
สวัสดีอาจารย์ร่มไม้ด้วยนะครับผม มาจากมาไกลมากสรุปเป็นพระบิดาหรือว่าอาจารย์ร่มไม้
ฉันออก น่าจะใกล้เคียง
อันนี้เรารู้จักใช่ไหม รู้จักใช่ไหม
รู้จักสิ
เขารู้เขารู้จักมึงไหม
รู้จักแต่ไม่อยากสนิท
จริงเหรอ แต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามีโชว์จากอาจารย์ร่มไม้ด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรกับอาจารย์ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ไม่ว่างนะครับ
เอาเลยนะผมนะ นี่
เสียงเพลงเธอ
นี่มีอาจารย์ลูกไม้ด้วย
ฉันชอบเที่ยว ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เฮ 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 ที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮากันตามผู้ชาย แม่คงอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปกลับรายงานตัว ตอนนี้เป็นเวลาทัวร์เต้นรัวรัวไปทั่วอ๋อ เอ้เอ้เอ้ เย้เย้เย้
พี่ไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้องรักแต่น้อง ไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้า รักแต่น้องรักแต่น้องรักน้องเออ รักน้องเออรักรัก
เรียนเชิญอาจารย์ร่มไม้ด้วยนะครับผมอุตส่าห์ให้เกียรติมานะครับผมมาไกลมาก
อันนี้อาจารย์ลูกไม้หรือว่าสตาร์โค้ดวะ สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
นี่
โอ้พากีตาร์ส่วนตัวมาด้วย
ชัดเลย
ชัดเลย
น่าน่าน่า
อันนี้อันนี้ต้องทุบกีตาร์ทิ้งเลยนะอาจารย์
ดนตรีมันคืองานศิลปะ
อ๋อ
เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลก เพราะเป็นเพลงเดียวที่มีเพลงเดียวอยู่ในโลก
ใช่ใช่
เพลงที่ไม่เหมือนใคร ไม่ต้องให้ฝรั่งจูงผูกคอและเดินตาม
นี่
เป็นเพลงโคตรรักสุดๆ
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่กีตาร์ไม่ใช่กีตาร์ฝรั่งนะอันนี้เป็นกีตาร์พม่า
ผมอยากจะร้องเพลงนี้ น้อง
เราว่าอ้วกนะ อันนี้อาจารย์ร้องเพลงหรืออาจารย์เมาฮะ
ผมไม่สามารถร้องเวอร์ชันเดิมของแม่ได้
อ๋อ อาจารย์
เฮ้ยจะไปกัดมันทำไมหรอ
มาอยู่นี่
น้องนกเอ้ย พี่ไม่ได้รักเจ้า พี่ไม่ได้รักเจ้า
อะไรฮะ
เอาเสมือน
ไม่เป็นไร
จะไปตบเขาทำไม
มันเป็นเครื่องดนตรีของเขา
อาจารย์นะครูไม่ใช่กีตาร์
ดนตรีดนตรีไม่มีถูกไม่มีผิด
อ๋ออันนี้ถูกเต็มเต็มเลยอาจารย์
มันคือศิลปะของงานดนตรี เพลงนี้ฟังตั้งแต่แม่ยังเป็นเด็กๆร้องให้ผมฟัง
ไม่อยู่นี่
ไม่ไม่
น้องเอ้ ยน้อง พี่ไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้า
อ๋อ อ๋อ
สายกีตาร์ไม่เท่าไหร่สายกีตาร์อาจารย์เยอะมากเลยนะโอ้ย
โอ้ น้องกูเห็นตอนนั้นนั่งยิ้มอยู่อย่างนี้มึงแฟน
รู้จักอาจารย์ลงไม้ไหมฮะ
รู้จักดิ
รู้จักไหม
มันบอกพี่ต้องดึงหนวดด้วย
อ๋อใช่
น้องเอ้ย
อ่า ชัดเจนชัดเจน
ระวังระวังเด็กข้างหน้าจะร้องนะ
บอกให้ยืนมองนี่ตัวเฮียอะไรอยู่บนเวที ว่าน้องน้องน้อง น้องนกเรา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 พี่ไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รัก
อาจารย์ฮะ เด็กถามว่าแม่งตัวอะไรวะ
มึงอย่าถามเด็กมึงถามมึงเบสแล้วถูกใจมันหรือยังเนี่ย ฮะถูกใจมึงหรือยังเนี่ย มึงมึงถามมึงเบสกับมึงถูกใจยัง
ถามแล้วมันถึงหรือยัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูสู้
เด็กเล่นได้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 
โอ้โห ไปโดนเขาล่ออีกแล้ว แก้วไม่เจ็บ
อาจารย์ลงไม้ร้องเพลงนี้ได้เลย
ก็ต้องเจอช้ำใจ อยากได้เพลงสองตาโซกา ย้อนตา ไปโดนเขาล่ออีกสา น้องไม่จะไหวมา อย่าไปหลงเพลิน กับเธอทำ เองรักจริงกับทิ้งฉันต้องมานั่งทำใจ ความจงเธอโลกดีแล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชม จนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงอ้อนแต่พวงมาลัยแล้วเลยไม่จากใจ ฉันเป็นคนดีเอ็นเตอร์หายไปไหนหมดวะว่ารักก็พี่ดีพอ เอาพี่ยอมรับเองเพราะเวลา ลูกคนหัวพี่ถ้าไม่มีพ่อ จะขอรับเอง แดนเซอร์ข้างล่างว่าไงนะอยู่ไหนครับผม เฮ้ยไม่เคยเล่นเลย พี่น้องเขาชอบดีแล้วเศรษฐีเป็นไง พอหลอกเขาโชว์เขาส่งเงินไทยพอหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงว่าไรเชิญเลยจากใจไม่น่า บอกมาให้เกิดคนดี มารักกับพี่ต่อ แต่พี่ยอมรับเวลาเขาเห็นรออยู่คนหัวพี่ถ้าไม่มีพอและพี่จะขอรับเอง ลุกขึ้นเต้นได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะใครลุกขึ้นเต้นเนี่ยผมให้ห้าพันนะฮะ วันนี้แจก เยอะไปอ่ะรอบนี้นะฮะขอเชิญคุณแม่ด้านนี้นะฮะ
คุณแม่
ลุกเลยครับ
คุณแม่ช่วยคอนเสิร์ต
ลุกหน่อยฮะ
คอนเสิร์ตอาจารย์ลูกไม้หน่อย ถือว่ามาดูไก่กะละมังเดี๋ยวอาจารย์จะควักกีตาร์ให้ดู
ไก่กะละมัง
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเคลื่อนกีตาร์ตรงนี้ให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้หญิงเขามาเองเนี่ย คุณแม่ตาลุกเลยลุกเลยมา
อ่ะลุกเลยลุกเลย
ไม่รอไม่ แต่พอโดดตาไม่ก้าวใจไม่คอยใครเข้าหา เดี๋ยวก็แก่เดินทาง ท่านเลยค่ะ ใครจะมาเพียงมองแต่ไม่ตาไม่ฉลาดปัญญา ที่เอาไว้ ก็แต่งงานเธอน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ไม่ได้ยกมา ไม่ยอมไม่แต่งงาน หรือต้องต้องการคนหล่อ เป็นลูกหลานของอาจารย์พอดีพอมาเดินรอมาต้อง
เอาหุ่นเอาหุ่น
เอวยังดีอยู่
เอาร่วมสนุกกันนอกเวที
แต่งงานเธอน้อง อย่ามัวแต่มอง ไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ยกไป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 หนึ่งสองสามสี่มา ดูใช้มีแรงยกไว้เอายกไว้ใส่เอวใส่เอวยกไว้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 ใส่เอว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 ยกไว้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  เฮ้ยเฮ้ยเจ้า โอ้โหมาแล้วโอ้โหไม่ได้ดิ ที่ตามก็บอกน้องเจ้า แต่เราไม่คงปกครองไป เกิดตามน้องคงมาทำกินให้ สาวไว้มันมีคุณใจกินเสื้อ ผมต้องคงคนจากผมเอง สบตานั้นแหละความที่ฟ้าเตือนแค่แม่ก็จะต้องให้น้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้าได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนแล้วจะโอ้ เจ้าหัวใจ ไม่ เอาเวลาต้องคงไป เธอไม่ต้องถึงจะบางที บุญพาและวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา เอาคนเดียว น้อง ที่นอนไม่รู้จะพักมา หนักเบาเพราะน้องเคยทวงทา การดาพี่ขอมาอยู่ด้วย โอ้ น้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนน้องคงจะโดนไล่ว่าหัวใจหัวใจ เอาดังน้องคงไม่ทำให้เจอ เธอไม่กล้าสุขจะบางที บุญพาและวาสนาของพี่โอ้มีแต่วันนี้น้องคงจะมีเสน่หา เอาคนเกียงของคงคือคงน้องก่อน พี่ก่อนนั้นคือจะ มา หนักเบาเพราะมันต้องใจคุ้มค่า การดังที่มีความหมายอยู่ด้วย อะไรนะเดี๋ยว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 แป๊บนึงอาจารย์แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บครับ สภาพแบบกูเนี่ยให้ร้องบอดี้สแลม
ฮะ
สภาพแบบกูเนี่ยให้ร้องบอดี้สแลม
ก็สภาพอย่างอาจารย์นะครับต้องร้องบอดี้สแลม
ไม่พอดีแล้วพอดีแสดงต้องถอดเสื้อ
นั่นไง
โอ้โห
ต้องถอดชุดถอดชุด
ก็
ไอออน
นั่นไง
ถ้าเล่นไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวมีคืนมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถามกูก่อนอีกแล้ว
ถอดถอดเลยถอด
ไม่
เดี๋ยว
เลย
แป๊บนึง
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยว โอ้โหดูดนตรีเดินมาก่อน
ได้อยู่แล้วอาจารย์
ดูมึงชอบมึงชอบอะไรกูเนี่ย โอ้โห เดินมาแล้วมันใจ กับเธอที่เราลอยที่กลับน้ำ ที่เธอ เธอขนาดไหน หัวใจ ของคน คน ไป ที่ฟ้า ไม่มีดาวตอนนี้ฉันยังคงใจอยากจะรักเธอที่ใจและใจในคืนที่โลก ในวันที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตอนนี้ฉันยังคงใจ อยากจะรักเธอ และใจในคืนที่โลก วันเวลาเธอจะอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
มึงเล่นที่อะไรของมึงเนี่ย
แกพังอะไร
ได้แกจะเล่นจะเล่นแบบนั้นไม่ได้
ก็ บอดี้สแลม
บริษัทอะไรบอก
เขาเป็นอาจารย์ลูกไม้เป็นผู้หลัก
บอดี้สแลม บอดี้
อ๋อบริษัทอะไรไง
ก็ต้องก็ต้องแบบนี้แม่ก็ต้อง
เขา
เออก็ต้องต้องตอบต้องตอบ
เขาเป็นผู้เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมันเสื้อถอดเสื้อ
ก็ ก็ ก็ก็ก็
เสียเลย
ก็ อาจารย์ก็ไม่เมื่อกี้ถ้ามันมีหนวดก็ไม่ใช่บอดี้ส
ครับผมและนี่ก็คือความสนุกสนานนะครับคืนนี้ครับผมกับงานลอยกระทงสะพานหินนะครับกับรายการไปเที่ยวร้านเหล้ากับเอ็ดดี้วันนี้เรามาป่วนบนเวทีของงานคอนเสิร์ตนะครับวันที่สามพฤศจิกาแล้ว อี พี ต่อๆไปเอ็ดดี้จะไปป่วนที่ไหนไปสนุกที่ไหนร้านเหล้าที่ไหนติดตามกันใน อี พี ต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณพี่บีด้วยครับขอบคุณครับ